คนใกล้ตัว ดาว พิมพ์ทอง เปิดใจหลังมีภาพหลุดถูกหมายเรียกคดีทำร้ายร่างกายพอ แม่ดาว พิมพ์ทอง เปิดใจหลังมีภาพหลุดถูกหมายเรียกคดีทำร้ายร่างกายพอหลังจากมีภาพหลุดออกมาว่อนเน็ต เป็นภาพใน IG STORY ที่ถูกตั้งค่าความเป็นส่วนตัวที่เห็นเฉพาะเพื่อนเท่านั้น โดยภาพดังกล่าว เป็นภาพหมายเรียกจากทางตำรวจ ในคดีทำร้ายมีร่างกาย โดยมีการระบุชื่อฝั่งผู้กล่าวหา คือ พอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ และผู้ถูกกล่าวหาคือ ดาว พิมพ์ทอง วชิราคม พร้อมกับข้อความทับหมายเรียกว่าไอ้วาย ทันทีที่ภาพนี้ดังกล่าว ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ก็เกิดคำถามว่าภาพดังกล่าว มาจาก IG ส่วนตัวของดาราสาวดาว พิมพ์ทองจริง หรือไม่ ล่าสุด สื่อดัง ไนน์เอนเทอร์เทน ได้ติดต่อไปที่คุณแม่ของดาราสาว ดาว พิมพ์ทอง ซึ่งคุณแม่ตอบเพียงสั้นๆว่า เรื่องนี้ต้องคุยกับดาวเอง คุณแม่ไม่ทราบเรื่อง และตอนนี้คุณแม่กำลังไม่สบาย นอนพักรักษาตัวอยู่ ก่อนจะวางสายไป ในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวของดาวเผยว่า ได้มีการพูดคุยกับทางครอบครัวของดาวแล้ว แต่อยากให้รอทางดาวออกมาชี้แจงเองจะดีกว่า ยังไม่อยากให้ตีความกันไปเอง สุดท้ายยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของกฎหมาย ต้องรอปรึกษาทางทนายความก่อน หากมีความชัดเจนอะไร จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง